กายนี้เป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราแต่ว่าทรัพย์สินทั้งหลายเป็นของเราวิดามันดาเป็นของเราสามีสามีปัญญาเป็นของเราวัตถุธาตุทั้งหมดเป็นของเรานี่เป็นอารมณ์หลงเพราะวัตถุสิ่งทุกอย่างนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราก็ต้องใช้ปัญญาเข้ามาพิจารณาหาความเป็นจริงเพื่อรีสัต เห็นว่าราทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นทุกรื่ว่าจะดูในด้านได้รักคนได้ได้รักใครบวอนิจังทุกอย่างในโลกมันไม่เที่ยงทุกครั้งถ้าจิตแค่วย,ยึดมันเป็นทุกอนัตตาในที่สุดมันก็สลายตัวหาความจริงในข้อน,นี้พบเี่กล่าวต่อไปว่าหรือว่าจิตโหดหูก็รู้ชัดว่าจิตโหดหู จิตฟุ้งซ่านก็รู้ชัดว่าจิตฟุง้งซ่านจิตหดหูนี่ก็ได้แก่พวกโมหะจริตชวิตตกจริตคิดอะไรไม่ออกถ้าจิตหดหูจริงๆก็ใช้านาปานุสติเข้ามาคำจุนไว้ถ้าจิตฟุง้งซ่านแล้วก็ใช้านาปานุสติเหมือนกันแล้วก็ใช้่นาปานุสติเข้ามายันก็าไว้ยันให้มันอยู่กันใช่รมให้มันตรง นี่แนะนำกันนะหรือว่าจิตเป็นมหรคตก,ก็คือความเป็นใหญ่หมายที่เอาจิตที่เป็นฌานสมาบัติเป็นอปปมัญญาเป็นพวิหารอภปมัญญาพวิหารจิตมหระคตก็หมายความจิตทรงฌานมีรมแนบเนิ่งสนิทอยู่ในความดีทรงอยู่ในชายก็ดีทรงอยู่ในวิหารในในภวิหารก็ดี เขาบอกว่าให้สังเกตจิตของเราถ้าจิตมันทรงอยู่ในฌานจริงๆแล้วก็รักษาจิตให้มันทรงตัวอย่าให้ฌานหรือภมิหารสีที่มันทรงอยู่แล้วมันสลายตัวไปข้อต่อไปตี่งกล่าวว่าจิตไม่มองเราค่อยรู้ชัดว่าจิตไม่มอรค่คือจิตไม่มีฌานไม่มีภูมิหารสีอันนี้ต้องรีบแก้ ถ้าจิตไม่มีฌานสมาบัติด้วยกําลังข้ออะไรเป็นสําคัญเราเคยศึกษาเป็นมาแล้วในด้าน,นกรรมฐานสี่สิบแต่ว่านี่เราว่ากันด้วยมาหาสติปัฏธานนั้นสดถ้าจิตไม่ทรงฌานก็ต้องใช้อนาปานสติกรรมฐานเข้ามาช่วยทันที ด้วยจิตขาดพรมิหันสี่ก็พยายามหาเหตุหาผลว่าการทรงพรมิหันสี่มันดีหรือมันชั่วจิตที่เมรุฆันกับพรมิหันสี่ดีหรือชั่วถ้าเห็นว่าชั่วทำลายมันเสียทรงพรมิหันสี่เอาไว้นี่ก็ขอไม่ยากหรือว่าจิตมีสุตระคือกามาวาจรจิตมีจิตอื่นยิ่งกว่า ไม่ถึงอุปจารสมาธิก็รู้ชัดว่าจิตเป็นโุสตระคำว่าอุสตระไม่ถึงอุปจารสมาธิก็หมายว่าจิตเป็นขณิกะสมาธิคือสมาธิเล็กน้อยทรงอารมณ์ความดีไว้ได้นิดหนึ่งจิตก็สายไปสูอารมณ์อื่นแล้วก็ดึงเข้ามาดึงเข้ามาแล้วก็มันมาประเดี๋ยวเดียวมันก็ไปใหม่ <c oughs> เมื่อไปใหม่รู้สึกตัวมาก็หนึ่งกัมาอย่างนี้ได้ว่าจิตอยู่ในในจิตไม่มีสูตระ <c oughs> หมายความว่าจิตเป็นแต่เพียงว่าเป็นคณิกาสมาธิสมาธิเล็กน้อยถ้ามีอาการอย่างนี้ก็ต้องเร่งรักการทรงฌานให้มากได้แก่อนาปา,านุสติกมาฐานหรืออิเดิยาบท ึงกลการตอบไปว่าหรือจิตเป็นอนุตตร,ระคือการมาวาชนจิตไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่าหมายถึงอุปจารสมาธิก็รู้ชัดว่าจิตเป็นอนุตตร,ระจิตเป็นการมาวจรจิตหมายถึงว่าจิตของบุคคลใดเข้าถึงอุปจารสมาธิคือจิตมีปีติความอิ่มเอิบที่ปรากฏขึ้นในใจ มาบางครั้งมีการขนลุกสู่ซาขนพองสยองเกล่าบางครั้งน้ำตาไหลบางครั้งร่างกายโยกโลงเมื่อเวลาจเจริญสมาธิบางครั้งสั่นเหมือนกับปลุกพระบางครั้งตัวลอยเรียบบางคราวก็มีอาการสู้ซาตัวเบาปลอดโปร่งมีจิตมีอาร,รมณ์สบาย อารมณ์จิตอย่างนี้ยังไม่ถึงฌานสมาบัติเป็นอุปจารสมาธิรออูปจารชานท่านบอกว่าเป็นกามาวจรจิตสมัยความจิตประเภทน,นี้ถ้าตายไปแล้วก็ไปเกิดในกามาวจรสวรรค์ยังไม่ถึงพรมโลกก็ยังเป็นความดีเรื่องาวตัวว่าด้วยจิตตั้งมัน ็รู้ชัดว่าจิตตั้งมัน่นถ้าจิตตั้งมัน่นนี่เป็นฌานสมาบัติทรงอารมณ์อยู่เฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งในมหาปฏิปทานนิสโที่ที่ศึกษามาแล้วทั้งหมดจิตทรงอารมณ์อยู่อย่างนั้นเป็นปกติชื่อว่าจิตตั้งมัน่นยังกล่าวว่าหรือจิตไม่ตั้งมัน่นก็รู้ชัดว่าจิตไม่ตั้งมั่นเพือจิตที่เมรมกันสับเปลสายนรู้ทั้จากกุกุจะมีการพุ่งสร้างํำคัญเราก็รู้อยู่ ถ้ารู้อยู่ไม่ตั้งมั่นจริงๆก็จะอนาปานุสติกรรมฐานเข้าไว้ก่อนด้วยก,การทรงตัวนี่เป็นอาวนาวิที่อานาปานุสติกํันไม่ได้หรือว่าจิตมีมุดมีมุด่าห,หลุดพ้นคนได้แต่ทางเขวิมุติมีคำพนะาวิมุติก็รู้ชัดว่าจิตมิมุตเพเป็นั้นว่าจิตของเราเนี่ยหลุดพ้นโดยไม่กำลังฌานสมาบัติ หรือว่าหลุดพ้นเดิมำน่ายของมีปัศนาญาณถ้าหลุดพ้นเดิมำน่าจขอาฌานสมาบัติมันก็หลุดเดียวเดียวยับยั้งไน้เดียวเดียวความโลภความโกรธความหลงหรือความรักใ <c oughs> น,นความรักเบิกามารมมันจะยับยั้งที่ช่วขณะนรพอเลิกแล้วมันก็ตื่นหรือร้อนตามเดิมความโกรธเมื่อจิตทรงกําลังเป็นฌาน ใครเขาว่าอะไรก็ไม่เป็นไรไม่โกรธแต่พอเลิกแล้วบางทีมันก็โกรธอย่างนี้เรียกว่าตะทังอวมิมุตต์หลุดพ้นเดิอำน,นาจของฌานถ้าหากว่าหลุดพ้นเดิมน,นายขอไม่ปัจนาญาณมันหลุดไปเลยอย่างตัดสังโยน์สามได้แล้ว,ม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 ,ลวมันก็ไม่กำเริบอีกตัดสสงโยน์ห้าได้แล้วมันก็ไม่กำเริบอีกตัดสังโยน์สิบได้แล้วอะไรอะไรมันมาก็ไม่กำเริบม,มันตัดขาดไปเลย เองกล่าวแต่ว,ว่าหรือว่าจิตยังไม่มียังไม่วิมุติรู้ชัดว่าจิตไม่มีมดุดหมายความจิตไม่สามารถจะหลุดพ้นไปได้ก็รู้อยู่คาว่าจิตไม่หลดุดพ้นไม่วิมุติในที่นี้ก็หมายถึงว่าถ้ากําลังฌานสมาบัติไม่มีการระงับนิวรนเขาระงรับไม่ได้นิวรนยังกวนใจเราก็หาทางทําลายนิวรนตามแบบฉบับที่สอนไว้แล้ว อถ้าว่ายังไงท่านกล่าวต่อไปว่าพิสุย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตเป็นภายในบ้างย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตเป็นภายนอกบ้างเห็นจิตในจิตเป็นภายในก็คือจิตของเราเห็นจิตในจิตเป็นภายนอกบ้างก็เห็นเห็นจิตคนอื่นอารมณ์อื่นอารมณ์ของเราเข้าไปเกาะคนอื่น พื่อย่อมพิจรารณาเห็นจิตในจิตทั้งภายในและภายนอกว่างรั่วอารมณ์ของเราด้วยรั่วอารมณ์ของบุคคลอื่นด้วยนี่ผมว่าเรื่องจิตย่อมพิจรารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในจิตบ้างย่อมพิจรารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในจิตบ้างการเกิดขึ้นในจิตหมายถึงอารมณ์ของความดีผมตีความหมายเอาอย่างนี้ เืออารมณ์ปลดอารมณ์ละได้แก่อารมณ์ฌานเป็นอย่างเร็วอารมณ์มิปัสนายานเป็นอย่างสวงและย่อมพิจารณาใหธรรมดาคือความเสื่อมไปในจิตดูว่าจิตของเราเวลานี้เราทรงสมาธิตด้อมนาจอนาปานุสติกรรมฐานเราปลดกำลังความพอใจในการอารมณ์เช่นได้ด้วยกำลังของอ่ ด้วยกำลังของปฏิกูลระ,ลละบบปฏิกูลเพื่อาการสามิบสองธาตุสีนวสีเก้าแต่ว่ามันเสื่อมไปถ้ามันเสื่อมไปแล้วก็ความ,มันขึ้นมาใหม่ทำให้มันดีขึ้นเพื่กล่าวว่าย่อมพิจารณาถ้ามันดาความตั้งคือคือทั้งความเกิดขึ้นและความเสื่อมไป ให้รู้ว่าอารมณ์จิตเราเวลานี่บางคราวมันดีขึ้นบางคราวมันเลวลงก็หาทางป้องกันหรือว่าจิตสติมีอยู่ว่าก็หรือว่าจิตมีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะเกิดเทอนั้นแต่เพียงสักแต่ว่าเป็นที่รู้เพียงสักแต่ว่าเป็นที่รู้คือหมายว่าไม่ยึดถืออารมณ์ใดใทั้งหมด อีกคับมันเป็นโลกีวิสัยโลกีลกิยาอารมณ์คืออารมณ์เนื่องๆในโลกมันมาแล้วก็ปล่อยมันไปอารมณ์รักเกิดขึ้นนิดหนึ่งมีความรู้สึกก็คิดแต่เพียงว่าอ๋อันนี้อารมณ์รักรมันไม่ใช่ของแท้แน่นอนสิ่งที่เรารักประเดี๋ยวเราก็เกลียดอารมณ์โลภอยากได้เกิดขึ้นพอมีความรู้สึกขึ้นมาก็คิดว่าจะโลภไปอย่ไหนกัน ว่าเดี๋ยวอาการสลายมันก็ปรากฏของทุกอย่างไม่ไม่ทรงอยู่กับเราเราก็ไม่มันกับเราก็ต้องจากกันถ้ามันอยู่เราก็ตายหรือเรายังไม่ตายมันก็สลายมันไม่สามารถจะอยู่คู่กับมันได้ทั่วฟ้าดินสลายแต่กล่าวว่าแต่เพียงสัจจะว่าเป็นที่อาศัยแล้วเป็นที่อาศัยรละลึกเธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วย ย,มมย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยแม่ท่านบอกน่ารักดูก่อนพิสุทั้งหลายพิสุจอมพิจนาให้จิตในจิตเนื่งเนๆอยู่อย่างนี้แหละนี่เป็นพระพุทธพจนธผมก็เอามาอ่านบ้างอธิบายไปบ้างรวมความว่าศูนย์แห่งการเจริญพระกรรมาฐานทั้งหมดมีความสำคัญอยู่ที่จิต เมื่อเราจะพูดไปง่ายๆอารมณ์ที่เราจะพึงตัดจริงๆก็แก่อารมณ์ที่มีราคะอารมณ์ที่มีโทสะอารมณ์ที่มีโมหะนี่ตามว่าท่านนนั้หลายเป็นผู้พิจารณาเห็นอยู่รู้อยู่มีความเข้าใจในเรื่องของจิตสมัยความนั้นว่าเราใช้สติที่เราศึกษากันนี่ท่านเรียกสติปัฏฐานสูตร <c oughs> หรือว่ามาหาปฏิปธานาส่วนคือปติใหญ่มาหาสตินี่มันสติใหญ่ใช้กำลังอยู่ตลอดการตลอดสมัยตลอดเวลาเราจะไม่ยอมให้สติของเราเคลือคล่อนคลายเคลื่อนไปควบคุมกำลังใจคือจิตว่าจิตของเราเวลานี้มีสภาวะเป็นอะไร ท่านสอนในตอนตอน้นเรื่องจิตตานุบัสสนานี่ก็ยังควบทั้งสมถะและวิปัสสนาควบคุมอยู่นาอันดับแรกควรจะใช้เวลาไหนกันบ้างดีขอรับถาเรามาระวงังจิตเนี่ยเราจะใช้เวลาเท่าไหร่สองทุ่มหรือว่าสามทุ่มแล้วสี่ทุ่มห้าทุ่มหรือว่าตอนดึกหรือว,ว่าตอนกลางวันว ถ้าตามที่ท่านปฏิบัติกันนะครับท่านไม่วางอารมณ์กันเลยแล้วผมจะนำบุคคลตัวอย่างท่านหนึ่งไม่ใช่พระสูตรเป็นบุคคลในปัจจุบันเรยกว่ากลัดปัจจุบันใกล้อดีตหรืออดีใกล้ปัจจุบันเอา,าเล่าปฏิบัติทางให้ของท่านให้ท่านหลายฝัง ว่าท่านทำกันจริงๆเวลาที่ท่านประพฤติปฏิบัติท่านไม่ได้วางท่านไม่ได้ละท่านก่ออารมณ์ของท่านตลอดวันนี่เวลานี้บรรดาท่านั้งหลายที่ปฏิบัติกันผมไม่ได้ดูถูกดูหมิ่นท่านไม่ได้ปรามาท่านว่าท่านนังหลายทำไม่ถูกนั่นหลายทำไม่ดี แต่ว่าขอเตือนกันไว้ว่าจงอยาวานกำลังใจจงเอากำลังจิตเนี่ยเอาสติเข้าไปคุมไว้คุมกำลังใจว่าอย่าให้ราคะไม่เกิดขึ้นในจิตถ้าราคะเกิดขึ้นเมื่อใดจิตใจของเราจะเต็มไปดวยความวุ่นวายทั้งนี้เพราะอะไรเพราะอารมณมรัก เัก็ว่านางคิดว่าคนที่เขาต้องฆ่ากันตายถ้าต้องทะเลาะกันมีเรื่องวิวาทบาดหมางกันมันมาจากอารมณ์รักที่หนึ่งไป้ี่กิเลสด้วยความทุกข์ทั้งหลายใดๆก็ตามที่มันมาได้เพราะมันมาได้จากอารมณ์รักรักตัวนี้ไม่ใช่รักในพรมิหารสีแื่ราคะเป็นอารมณ์รักสวยรักงาม รูปโฉมโนนพันรักรูปสวยรักเสียงเพราะรักกลิ่นหอมรักรสอร่อยรักสัมผัสระหว่างเพศมีอารมณ์ใคร่ครวญอยู่ในเหตุทั้งหลายเหล่านี้แต่เิ่งทั้งหลายที่เรารักเนี่มันมีการทรงตัวเพียงไหนเคยเห็นคนสวยไหม นางงามโลกนางงามจักรวาลน,นางงามประจำประเทศนางงามประจำเขตงามกี่วันเนื้อชายงามประจำเขตใครงามเป็นประจำใจงามกี่วันวัตุธาตุทั้งหลายที่มีความสวยสดพึงงามมันงามตลอดกาลตลอดสมัยไหมเลือกสังกันกันกบตายประเดี๋ยวเดียวมันก็ร่วงมันก็โรย เนี่ราคะมันถ้ามันเกิดขึ้นในใจถ้าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันต้องเปลี่ยนแปลงไปความทุกข์ของใจมันก็เกิดเกิดเพราะว่าสภาวะอย่างนี้มันปรากฏขึ้นในเมื่อสภาวะอย่างนี้มันปรากฏขึ้นความปรารถนามันก็ไม่สมหวังตามที่ตั้งใจคิดว่าบัญจาสวยมันจะงามมันจะดีมันก็ไม่ดีนี่กําลังใจตัวนี้มันก็เป็นทุกข์ เ้ว่อความปรารถนาพลาดไปเสียแล้วดังนั้นองค์สมเด็จพระบามที่แปวจึงให้โซนมัตรระวังกําลังของจิตว่าเวลานี่ราคะมันเกิดขึ้นไหมถ้าราคะเกิดขึ้นก็ไปจับเอาเอาอาการสาสสองคือปรีกูระบับเอาท่าสี่อนวัีเส้า 4, มาใครควรพิจารณาว่าสภาวะเที่รักคือคนผมขอเอาคนเป็นสำคัญเพรายึดมั่กันมากคนเราเนี่ยตรงไหนบ้างที่มันสะอาดมันน่ารักเรารักของสวยเรารักของสะอาดรักของดีรักของหอมไม่รักของเหม็นร่างกายของคนจริงๆตรงไหนมันหอมบ้างมีไหม แล้วตรงไหนมันสะอาดบ้างนีธาราค้ามันเกิดขึ้นตัดด้วยอารมนี้นี่ถ้าโทสะเกิดขึ้นต้องใช้พรม,มิหารสีถ้าประหัรประหารทันทีอารมณ์พรมีหามสีอารมณ์พรมิหารสีนี่ต้องทรงอยู่ตลอดวันอาการทุกอย่าง คือปรีกูรับสัญญาก็ดีตามที่กลับแล้วตัวตัดราคาก็ดีตัวตัดโทษะาก็ดีเราควรจะทรงตลอดวันอารมณ์จิตขอท่านจะสบายนี่แต่โมหะเกิดขึ้นก็หันก็ไปหาความจริงด้วยใจของเราเนี่ยให้รักความจริงอย่าไปรักความไม่จริง ความจริงที่โมหะจะมีกันได้เพราะจิตใจเราไปรักของไม่จริงความจริงจะมีอะไรบ้างนั่งดูสิที่เราหลงว่าเป็นเราเป็นของเรานะมันมีอะไรบ้างทรัพย์สินทั้งหลายที่เราครองอยู่เวลานี้มันเป็นของใหม่ที่เกิดขึ้นคู่กับชีวิตเรา หรือว่าเป็นของเก่าที่คนอื่นก็เคยครองมาแล้วพื้นแผ่นดินที่เรานั่งอยู่เราใช้เป็นประโยชน์พื้นเป็นดินพืนนี้มันเกิดมาพร้อมกับเราหรือว่าเกิดมาก่อนถ้าเกิดมาก่อนก็ต้องคิดว่าก่อนที่เราจะเกิดมานี่มีคนอื่นเขาเกิดมาแล้วหรือยังถ้าแตงคิดบอกว่ายังแล้วก็ ผมก็ต้องขอกราบสั่งหลายแสนครั้งทำไมจึงกราบ,บ,บเพราะกราบเพราะว่าท่านบ้าเกินคนแต่คนดีเขาไม่พูดแบบนี้หราบ้าแล้วก็บ้าเลยคนบ้าธรรมดาซึ่งไม่มีความรู้สึกว่าไอ้คนที่เกิดก่อนเรามันมีอยู่คนที่เกิดก่อนเราที่เราเห็นได้ชัดก,ก็คือพ่อกับแม่ของเรา ถ้าว่าท่านเกิดที่หลังเราท่านเป็นพ่อเราแม่เราไม่ได้นี่พ่อเราแม่เราไม่เป็นไรเรื่งที่อาจจะยังอยู่นี้ครับพ่อกับแม่ของเราที่ท่านจะเกิดจะอาศัยใครอาศัยพ่อท่านแม่ท่านคือปู่ย่าตายายของเราและปู่ย่าตายายของเรานี่ก่อนที่ท่านจะเกิดจะอาศัยใคร อาศัยปวโทษญยายิาโทษตาโทษย้ายโทษท่านโทษทั้งหลายเกิดขึ้นได้เพราะอาศัยใครอาศัยบิดาบรรดาของท่านเรียกไม่ถูกแล้วตอนนี้ท่านนั้นหลายเหล่านั้นไปไหนอยู่หรือเปล่ายังมีชีวิตอยู่ไหมที่เราไม่รู้จักญาติเรานับไม่คึงที่เป็นต้นตะกูลของเรา นี่ความจริงเป็นอย่างนี้แล้วเราจะมันหลงเมามันในชีวิตเพื่อประโยชน์อะไรที่หลงสำคัญก็หลงคิดว่าเราจะไม่แก่เราจะไม่ป่วยเราจะไม่ตายและในเมื่อท่านนั่นหลายเหล่านั้นท่านเป็นญาติผู้ใหญ่เป็นผู้มีคุณเป็นผู้เพื่อกุณเราท่านแก่ท่านตายได้แล้วเราจะแก่ได้ตายได้ไหม แล้เมื่อเราแก่เราตายแล้วทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยที่ตกทอดมาถึงเราเราจะแบกไปได้ไหมถ้าแบกไปเมืองผีกันได้ท่านคงแบกไปหมดแล้วไม่เหลือทั้งเรานี่เป็นอันว่าทรัพย์ทั้งหลายทั้งหมดที่ทปรากฏว่ามีอยู่แล้วมันตกมาถึงเราเพราะทั้งหลายเรานั้นแบกไปไม่ได้ด้าน,นองค์สมเด็จพระจอมไตรยเจียงทรงแนะนํา ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเห็นแล้วก็ทําความรู้สึกแต่เป็ว่าศัก์แต่ว่าหินอย่าไปยุ่งกับมันเมื่อเข้าไปอาศัยอยู่คือจิตอาศัยกายก็มีความรู้สึกแต่เนว่าศัก์แต่ว่าอาศัยอย่ายึดยึดถือกายภายในคือร่างกายของเราอย่ายึดถือกายภายนอกอย่ายึดถืออะไรอะไรทั้งหมด ตัวนี้เป็นตัวตัดตัวยอดเป็นวิปัสนาญาณตัวสุดท้ายแต่กำลังใจของบรรดาท่านปรโยคาวจ่าทั้งหลายทำได้อย่างนี้ครบถ้วนคือไม่ยึดถือกับเราไม่ยึดถือเขาไม่ยึดถืออะไรอะไรทั้งหมดในโลกอารมณ์จิตดวงนี้เป็นอารมณ์จิตของพระอรหันต์ในความจริงท่านฟังกันมา,มากลอดนะครับ ท่านฟังกัมาเยอะท่านที่บวชเก่าท่านที่อยู่เก่าฟังกันมาผมว่ามหาปฏิปทานนสูตรนี้ผมสอนหลายรอบหนังสือก็มีดูแต่ว่าผมก็ไม่ประมาทท่านมาท่านจะไม่ได้อะไรท่านที่รับฟังคําสอนอย่นี้บางทีบางท่านอาจจะเป็นอรหันต์ไปก่อนผมแล้วก็ได้ ว่าผมเองก็ยังเป็นพระกังหันอยู่หมุนไปหมุนมาหมุนมาหมุนไปหมุนเพื่อตัวเองเหมือนหมุนเพื่อท่านเหมือนหมุนเพื่อคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเป็นอนุนว่าขอท่านนไหลสร้างความรู้สึกไว้เป็นประจำใจว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราร่างกายนี้ก็ไม่ใช่เราไม่ใช่เรา เราจะไม่ยึดถือมันทั้งกายเราทั้งกายคนอื่นและทั้งโลกอื่นทั้งหมดสิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือพระนิพพานเพื่อ,อรมปลดปลดเสียทุกอย่างถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเกิดมาแล้วๆๆไปแล้วไปท่านทั้งหลายเวลาก็หมดสิแล้วนี่ขอทุกท่านจงทรงอารมณ์ในจิตตานุปัสสนามาหาติปฐานและทบทวนของเดิม ที่ศึกษามาแล้วจึงกว่าจะได้เวลาสมควรสวัสดี